สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟไต้หวันนะครับ มาดูกิจกรรมและสกินใหม่ว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง กิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟไต้หวันก็ ร้านค้าลึกลับเหมือนเดิมสุ่มลดราคา ลดกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย น่าจะลดไม่เยอะนะครับ มีลิงด้วย มีลิงลดราคานะครับ ใครรอกิจกรรมนี้อยู่ ต้องรอเข้าไทย ฮีโร่ใหม่ ไหนครับ ไหนว่าฮีโร่ใหม่
天和地之间，在风暴的咆哮中。
สวยมาก แล้วก็มาดูสกินใหม่นะครับ
觉得我美丽吗？
ลิปโป้
今天我要杀个痛快！
สกินใหม่ไวโอ มาคอสครับผม
你知道什么是恐惧吗？
นี่ครับสกินใหม่ไวโอมาแล้วนะครับ